โอ้สภาผู้ชมให้ตามคำขอเลยครับผมสภาผู้ชมเลือกในคำถาม if you want me ให้ครับให้น้องปายตอบแล้วกัน if you want me นี่มันเป็นอะไรฮะ
ก็เป็นชื่อเพลงใหม่ของเราเป็นซิงเกิลที่3ของพวกเราค่ะ
ซิงเกิลนี้ใครเป็น center นะครับ
หนูค่ะ
ตอบสิ
ใช่
เอางี้
ดังนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวดีของน้องใบหม่อนหรือเปล่าเพราะว่าคำถามข้อนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับปายครับ
ไอ้หมอนต้องรู้อยู่แล้วแหละ
ได้หนูรู้อะไรเกี่ยวกับพี่ปายอ่ะหนูรู้หมดนะไหมอืม
ฟังคำถามจากพี่ดีโอดีๆนะจ๊ะคำถามถามว่าถ้ามีคนมาถามว่า ปาย ปายจะไปปายป่ะแล้วปายก็ตอบว่าปายจะไปปายแสดงว่าปายจะไปที่จังหวัด อะไรครับ
หนู search แบบ search โทรศัพท์ตอนนี้ได้ไหม
เดี๋ยวใบหม่อนลูก quiz show ประเทศไหนให้
ปาย
search คำตอบระหว่างแข่งได้ไม่มีลูกไม่ได้
ปายปายคืออยู่ที่ไหนอะพี่ปาย
อยู่ที่บ้าน
โอเค
ก็จริงก็จริงของเขา
ได้สบายใจแล้วแล้วปายอยู่ภาคอะไรอะคะ
ที่รู้
นั่นนะสิเอ้าน้องปายรู้เหรอ
อยู่ภาคไทย
โอ้
<laughs>
ย โอเคสบายใจแล้ว
หนูรู้จริงพี่หนูรู้มั้งนะ ไม่มั่นใจ
จริงเหรอ
แต่คิดว่ามีคำตอบอยู่ในใจซึ่งถูกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ตอบเลยค่ะ
น้องใบหม่อนตอบว่า
แม่ฮ่องสอน
ทำไมถึงคิดว่าเป็นแม่ฮ่องสอนครับ
มันน่าจะอยู่แบบแม่ฮ่อง
ดูมีความจับคู่นะ
แงไม่รู้อะ
น่าจะเป็นแบบ
ดาว
อาจจะเป็นแบบปายจังหวัดสตูลหรือปายจังหวัดหนองคายก็ได้นะ
อืมตอบเลยค่ะ
ยืนยันคำตอบว่าเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับและอำเภอปายก็อยู่ที่แม่ฮ่องสอนจริงๆนั่นแหละครับแม่ฮ่องสอนถูกครับโอเค
เก่งมากเลย
ถูกต้องแล้วครับผม นะฮะอำเภอปายอยู่แม่ฮ่องสอนอยู่ทางเหนือนะครับผม
สนับสนุนโดย Oversea Interfruits
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ